ต่อมาเป็นคาถาเงินล้านคาถาเมื่อกี้เป็นคาถาค้าขายดีใช่ไหมคะ ให้ทำน้ำมนต์ล้างหน้าเอาน้ำเปล่าหรือมาทำสวนแล้วก็เสกเข้าไปในน้ำแล้วก็พรมสินค้าหรือไปเอามาที่วัดก็ได้เนาะทุกคนแต่เราจะเน้นถ้าเราสวดแล้วเราจะเอามือของเราเนี่ยไป ไปพูดขอบคุณค่ะนะให้เหมือนได้บุญด้วยอ่ะแล้วก็ขายของดีขายของหมดก็อธิษฐานแบบนี้ค่ะนะสวดแล้วก็ขอให้ มีแต่คนรักเมตตาเพราะความหมายของเขามีคำว่า เมตตานะคะ คาถาที่นี้คาถาเงินล้านค่ะทุกคนค่ะ สวดแล้วภาวนาประจำทุกวันจะบังเกิดลาภผล ดังประสงค์ นะคะ มาสวดแค่สามจบก่อนนะแล้วคุณจะเขียนลงทุกช่องทางเหมือนกันว่าคุณจะเริ่มสวดคาถาเงินล้าน ในระยะเวลานะคะประมาณหกเดือนนะ <laughs> จะตั้งใจทำให้ได้นะคะ แล้วก็ สัมปติชามีนาศักสิโมภุมมาสมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติภุมมาสมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญญูมหาราโภภวันตุเมมีเตภาหุหติพุทธามาอาอูนโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามีนาศักสิโมภุมมาสมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติภุมมาสมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตภาหุหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิรัทโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติชามีนาศักสิโมภุมมาสมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติภุมมาสมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตภาหุหาติพุทธามาอาอูนะโมพุทธายะ วิราทโยวิระโคนายัง วิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมามะพุทธสาสวาโหมสัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือแล้วก็เป็นคาถามหาพิทักษ์ จิตติวิคังนักกึงครังภาวนาใส่กุญแจปิดหีบปิดตู้ ใช้คู่กับคาถาเงินล้านเงินทองไม่สูญหายพอกพูนทวีคูณค่ะทุกคนอ่ะ <coughs> แล้วเหรียญท้าวเวสสุวรรณโนพี่ อ่าพี่นิดถอดถอดไว้วันที่พาแล้วนะทุกคนเออนะวันนี้นะคะ มีเงินเหลือในห้าบาทแล้วคุณจะเอาไปหยอด ทำบุญค่ะไว้พิมพ์สมุดธรรมะอันนี้นะคะอ่าแล้วทีนี้หากคุณเป็นคนหนึ่งนะ ที่ติดตามเรามามากพอสมควรนะสนใจนะคะ สะสมบุญสร้าง